สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม First นะครับ จากช่อง Review Ranger ครับ วันนี้ครับผมจะมา unbox นะครับ เจ้าตัวโต๊ะนะครับ HomeHuk ซึ่งจะเป็นโต๊ะแบบปกติเลยครับ โดยวันนี้นะครับ นอกจากเราจะมา unbox นะครับ โต๊ะตัวนี้กันแล้วนะครับ เรานะครับจะมาจัดโต๊ะทำงานกันด้วยครับว่าถ้าโต๊ะทำงานตัวเนี้ย สีเนี่ย อันนี้คือถ้าผมจำไม่ผิดผมสั่งสีดำมานะ เราจะมาดูกันครับว่าจัดโต๊ะเสร็จแล้วนะครับ จะมีลักษณะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานจริงทำงานได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับ ตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาแกะนะครับ เจ้าตัวกล่องตัวนี้กันนะครับ เดี๋ยวเรา แบบนี้ก่อนแล้วก็กรีดเอาคัตเตอร์นะครับกรีดตามรอยสกอตเทปนะครับ ก็สำหรับคนที่ซื้อนะครับ สินค้าจาก HomeHuk ครับ มันก็จะมีแผ่นตัวตัวนี้มาด้วยนะครับ ปึ๊บ ก็จะเป็นแผ่นนะครับ แสดงความขอบคุณเนาะที่ซื้อสินค้านะครับ จากทาง HomeHuk นะครับ แล้วก็ ใครที่ซื้อสินค้านะครับจาก HomeHuk แล้วก็เป็น Top Spender นะครับ ก็จะมีดีไซเนอร์นะครับจาก HomeHuk ครับ แล้วก็ไปแต่งเฟอร์นิเจอร์นะให้มูลค่าสูงสุดถึง หนึ่งแสน บาทเลยทีเดียว ก็ใครนะครับที่สนใจก็ลองแบบ ช็อปนะครับจนเป็น Top Spender ดูได้ มาเรามาแกะกันครับ นี่นะครับ เป็นโต๊ะนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นโต๊ะสีดำ มาแกะกัน แล้วก็ นี่ครับคือโต๊ะนะครับ อาจจะมีรอย ตัวโฟมนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันใส่กับโฟมมานะ แล้วก็ เวลาเราแกะออกมานะครับ ก่อนใช้เราก็จะมีตัวกันเด็กนะ ไม่ให้ทิ่มตรงนี้นะครับทั้งสี่ด้านเลยแล้วเดี๋ยว ผมขออนุญาตเก็บตัวกล่องก่อน แล้วเดี๋ยวมาดูนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ เราก็ถอดออกมานะครับ แล้วก็ กางเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งข้อดีของเจ้าตัวโต๊ะตัวนี้เนาะ คือเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ มาครับ คือด้านล่างครับมันจะเป็นสปริงครับทำให้ถ้าเราไม่ใช้ครับ เราสามารถพับเก็บนะครับ ได้ค่อนข้างจะง่ายเลยทีเดียว แต่ตัวสปริงตัวนี้ต้องบอกนะครับว่าค่อนข้างจะแรงนะครับ ใครที่เก็บนะครับ ก็ระวังนิดนึงเนาะ แล้วก็ตัวโต๊ะครับดูแล้วนะครับ ก็ดูค่อนข้างจะโอเคนะครับ แข็งแรงประมาณนึงสามารถใช้งานทั่วไปนะครับ ได้สบายๆเลยครับ ตัวโต๊ะนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ ความกว้างตรงนี้นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซน ซึ่งผมมองว่ามันกำลังดีนะครับสำหรับนั่งคนเดียว ใครที่ของเยอะก็อาจจะหารุ่นนะครับที่ มันมีความยาวนะครับที่มากกว่านี้สักนิดนึงครับ แต่ใครไม่ซีเรียสตัวนี้ผมว่าโอเคเลย ด้วยราคาตัวนี้นะครับก็ ด้วยความที่สินค้านะครับเป็นราคาที่ค่อนข้างจะแปรผันนะครับ เดี๋ยวผมจะลงลิงก์นะครับไว้ที่ด้านล่างครับ แต่ราคาโดยประมาณนะครับ ก็จะอยู่ในระดับที่ไม่ถึง หนึ่งพัน บาทเนาะ แล้วก็ได้โต๊ะแบบนี้ครับ นอกจากนี้นะครับจริงๆแล้วนะครับ ตัว โต๊ะตัวนี้ครับมันจะมีรุ่นนะครับที่เพิ่มที่เก็บของนะครับด้านล่างไว้ด้วย ตรงเนี้ยมันจะมีที่เก็บของเนาะเดี๋ยวผมขึ้นอินเสิร์ตรูปให้ดูนะครับ ก็ใครที่อาจจะมีของนู่นของนี่นะครับ ก็มองไปรุ่นนั้นครับ ผมมองว่าก็โอเคอยู่นะ ก็หลังจากนี้นะครับ หลังจากที่เรารีวิวกันไปแล้วนะเดี๋ยวผมจะลองจัดโต๊ะนะครับ เมื่อใช้งานนะครับ กับเจ้าตัวโต๊ะตัวนี้ให้ชมกันครับ ก็ตอนนี้นะครับผมก็จัดนะครับโต๊ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งโต๊ะผมนะครับก็จะมีเจ้าตัว MacBook ตัวนี้นะครับ เอาไว้ทำงานมี พวกต้นไม้นะครับนิดๆหน่อยๆนะครับ ไว้เพิ่มสีสันนะครับของโต๊ะมีแก้วน้ำมีกล้องนะครับ ที่ผมใช้ประจำก็คือเจ้าตัว Sony เอ เจ็ด สาม นะครับ มีไมโครโฟนนะครับ มีมีหูฟังไวเลสนะครับ เอาไว้พวกวิดีโอคอลนะครับ แล้วก็มีตัวเมาส์ครับตัว จี สามศูนย์สี่ นะครับ เอาไว้ใช้งานเนาะแล้วก็ตัวอะแดปเตอร์นะครับ Type C ของ Apple ครับไว้ใช้งาน ก็โต๊ะผมครับ ก็วันนี้น่าจะประมาณนี้นะครับอ้อผมลืมเก้าอี้ เก้าอี้นะครับที่ผมใช้วันนี้นะครับ ก็จะเป็นที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับ ของรอบที่แล้วก็คือของ F เอ่อตัว อี เอ็ม Chair นะครับอี ก็โต๊ะทำงานนะครับผมผมก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผม insert ให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ ใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมด้วย วันนี้ครับผมนะครับเฟิร์สจากช่อง Review Ranger ครับ ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ